ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์นะครับพี่ๆเพื่อนครับ ของดีมากครับผมแล้วก็หายากนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมพิมพ์ทรงพระประธาน นะครับเป็นพระผสมมวลสารเก่าในยุคต้นของ สมเด็จวัดระฆังนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ บางท่านก็บอกว่าสมเด็จหนึ่งร้อยปีนะครับเป็นสมเด็จย้อนยุคหนึ่งร้อยปีนะครับพี่น้องครับ นี้เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีออกที่วัดระฆังนะครับโฆสิตารามกรุงเทพนะครับผม ธรรมะสู่ดวงใจนะครับกล่องสีเหลืองนะครับ มาดูด้านในกันนะครับพี่น้องมาพร้อมกล่องนะครับกล่องสีเหลืองกล่องที่สภาพดูใหม่นะครับ แต่ไม่ใหม่นะครับพระองค์นี้ผมเก็บมาตั้งนานแล้วนะครับพี่น้องเก็บไว้ในตู้อย่างดีนะครับพี่น้องครับนี่ครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้ กล่องสีเหลือง สักกล่องสีขาวสักหลาดสีเหลืองนะครับพี่ปินเพื่อน นี่ครับ เป็นสักหลาดสีเหลือง ด้านในก็เป็นสีขาวกล่องพลาสติกสีขาวอันนี้กล่องเดิมจากวัดนะครับพี่ปินเพื่อน บางท่านก็เชื่อว่าน่าจะสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับดูเนื้อหามวลสารพระแล้วผมส่องดูแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ขึ้นแหละครับไม่รู้ จะขึ้นเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าประวัติการสร้างไม่แน่ชัดนะครับพี่เพื่อนต้องขออภัยด้วย บางท่านก็บอกว่าน่าจะสร้างอยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผม นี่ครับเห็นกล่องใหม่ๆอย่างนี้เพราะว่าเก็บมาดีนะครับผมอันที่จริงก็เก่านะครับผมพระเก่าอย่าไปดูกล่องนะครับเพราะว่ากล่องเก็บมาดี นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับสมเด็จพระประธานเกศทะลุซุ้ม จะมีไข่ปลาเรือนๆนะครับจุดตำหนิไข่ปลาเรือนๆอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายมือเรานะครับผม นี่ครับพิมพ์พระประธานสามชั้น นะครับองค์พระถูกต้องตามตำรานะครับพิมพ์ออกทรงเจดีย์นะครับแต่ไม่ใช่ทรงเจดีย์เป็นพิมพ์ทรงพระประธานเกศทะลุซุ้มนะครับพี่บินเพื่อน ด้านหลังก็จะมีตายางสีแดงนะครับซึ่งออกจากวัดระฆัง แน่นอนนะครับพี่น้องพี่น้องครับนี่ครับมวลสารองค์นี้เต็มเลยครับ เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงมีครบหมดนะครับพี่บินเพื่อนขนาดองค์พระก็ ไม่หนามากนะครับ อยู่ประมาณพอดีนะครับผมก็จะมีลำองค์โค้งๆมาด้านหลังหน่อยนะครับเพราะว่าพระผ่านการเวลามา ถ้าเป็นปีสิบห้าก็ห้าสิบนะครับผมห้าสิบกว่าปีผ่านมาแล้วนะครับพี่วินเพื่อนนี่ครับพระห้าสิบกว่าปีผ่านมานะครับพี่พี่น้องครับ นี่ครับ ดูสภาพยังใหม่ไม่ใหม่นะครับ <laughs> ยังในสายตาผมไม่ใหม่นะครับพี่น้องครับแต่ผมคิดว่าน่าจะสร้าง อาจจะหลัง สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็อาจเป็นไปได้นะครับพี่วินเพื่อนแต่ สองพันห้าร้อย กว่าขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องครับยังไม่ถึงหกสิบนะครับ สองพันห้าร้อย กว่าจะกว่าอะไรนั้น <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ มาดูด้าน มวลหารมวลสารนะครับพี่น้องครับมาดูเนื้อหามวลสารกัน นี่ครับ พิมพ์พระประธานดูเนื้อหามวลสารนะครับพี่พินเพื่อน มีผงมวลสารหลายอย่างนะครับที่สำคัญก็คือผงมวลสารเก่าของสมเด็จวัดระฆังนะครับมาผสมในองค์นี้ด้วย นะครับพี่พินเพื่อน นะครับพระองค์นี้ผมได้มาจากลุงนะครับผมลุงนี่แหละทางฝั่งญาติผม ลุงแกไปเป็น รปภอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ลุงแกบอกว่า ได้รับมาจากพระนะครับผม พระสงฆ์นี่แหละท่านจะขึ้นเครื่องบินนะครับก็เลยมอบให้แกมาผมก็เลยขอบูชาต่อนะครับพี่บินเพื่อนก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมที่มาที่ไปดีนะครับพี่บินเพื่อนพระองค์นี้ได้มาจากพระสงฆ์กำลังจะขึ้นเครื่องบินนะครับท่านก็ได้เมตตามอบให้ลุงผมมาผมก็เลยเช่าต่อมาดูเนื้อหามวลสารนะครับ เห็นไหมครับโอ้โห ผมจะดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับอันดับแรกอันดับแรกนะครับจะดูพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหามวลสารอันดับต่อมาแล้วก็ความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ประเมินดูว่าพระ ความเป็นธรรมชาติน่าจะอยู่ประมาณปีไหนนะครับพี่วินเพื่อนครับถึงจะเก็บไว้ในตู้ก็ดูออกนะครับพี่วินเพื่อนว่ามวลสารนี้เก่าไม่เก่านะครับพี่น้องครับนี่ครับ พระองค์นี้จะแก่ไปทางน้ำมันหน่อยนะครับ น้ำมัน อาจจะมีส่วนผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับผมน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ น้ำอ้อยนะครับผมน้ำอ้อยนะครับแล้วก็ปูนขาว ปูนเปลือกหอยนี่แหละ นะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ ไม่น้อยนะครับพี่น้องครับดูคราบมวลสารเก่า นะครับมวลสารทั้งเก่านะครับมาผสมประสานกันมวลสารพระเก่านะครับพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับที่ท่านเก็บสะสมทางวัดเก็บสะสมมานะครับบาง องค์ก็จะแตกหักมั่งนำมาพลีมวลสารใหม่มาผสมในองค์พระสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับพี่บินเพื่อน ดูครับคราบเก่านะครับของ ปูนปูนสุกนะครับผมยังมองเห็นอยู่นะครับนี่ครับปูนสุก ปูนสุกก็จะเป็นออกสีน้ำตาลไม่ไหม้หน่อยนะครับ ส่วนปูนดิบก็จะออกสี ขาวๆนวลๆเออไม่ใช่ปูนสุก ปูนสุกจะออกเป็นปูนดิบจะออกเป็นสีขาวๆนวลๆปูนสุกนี่จะออกสีน้ำตาลไหมนะครับพี่บินเพื่อน เม็ดดำส่วนเม็ดดำ นี้ก็เป็นมวลสารเก่าของพระสมเด็จนะครับที่ทางวัดได้มาทำการผสมหรือว่าพลีมวลสารนะครับพี่น้องครับ ขนาดเสียนก็ พอดีนะครับพี่น้อง เสียนไม่กลมนะครับเสียนเป็นรูปไข่ เกศก็จดซุ้มพอดีสวยงามนะครับพี่น้องครับเกศจดซุ้มสวยงามเกศตรงครับลำเกศนี่ตรงไม่คดไม่เอียง นะครับพระองค์นี้ก็ดูสวยนะครับพี่น้องครับสวยมากนะครับสำหรับสำหรับผมนะครับ ท่านใดว่าไม่สวยก็แล้วแต่ท่านนะครับผม นี่ครับองค์พระก็มีขนาด ไม่ล่ำไม่ผอม เกินไปนะครับ ไม่ผอมเกินไป นะครับมือขวา ทับมือซ้ายนะครับ สวยงามนะครับ ดูหน้าตักโอ้โห ก็มีความคมครับผมความเป็นธรรมชาติ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับดูพระองค์นี้ไม่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับพี่บินเพื่อนแต่มีความคมนะครับ นะครับพิมพ์ทรงไม่ลึกเท่าไหร่ ที่สำคัญคือเม็ดตำหนินี่ครับจุดไข่ปลาด้านซ้ายมือจุดเล็กๆนิดเดียวเองนะครับพี่บินเพื่อนนี่ครับ มวลสารนี่ขึ้นวิ่งเต็มองค์พระเลยครับเม็ดดำนี่ส่วนมากจะเป็นเม็ดดำ เม็ดดำกับเม็ดขาวนะครับกับเม็ดสีน้ำตาลเม็ดแดงก็มีนะครับพี่บินเพื่อน บางจุดก็มีเม็ดแดงนะครับนี่ครับ บ่งบอกถึง มวลสารเก่านะครับแน่นอนนะครับมวลสารเก่าทางวัดระฆังนำมาพลีมวลสาร สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นพระร้อยปีนะครับผมวัดระฆังนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ดูความสวยงามเป็นธรรมชาติดีนะครับความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับเก่าเก่านะครับถือว่าเก่าถ้าพระปีสิบห้านี้ห้าสิบกว่าปีผ่านมานะครับพี่น้องนี่ก็ปีหกแปดนะครับ ดูความคมชัดของขอบลวดนะครับอ่าขอบซุ้มนะครับ นี่ครับความคม เพราะว่าพระเก็บในตู้นะครับผม นี่ครับ ดูการงอกของ เม็ดมวลสารนะครับการงอกของคราบ มวลสารนะครับผมยังมีทับซ้อนกันนะครับเกิดการงอกทับซ้อนกัน ประปรายขึ้นตาม ผิวพระนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ งอกทับซ้อนนะครับงอกจากแป้งหรือว่าคราบมวลสารนะครับผม ขึ้นประปรายนะครับขนาดพระห้าสิบ คิดว่าน่าจะห้าสิบแล้วครับถ้าเป็นปีสองพันหนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมห้าสิบกว่าปี นะครับผม แต่ผมว่า จะห้าจะห้าสิบหรือสี่สิบกว่าปีถ้าเป็นมวลสาร ขนาดนี้ผมคิดว่า ไม่ธรรมดานะครับผม ไม่ธรรมดานะพี่น้องครับ เพราะว่าเป็นมวลสาร ทางสมเด็จวัดระฆัง ทางวัดระฆังท่าน มีมวลสารเก่ามาผสมนี่ผมว่าสุดยอดครับผมจะปีไหนก็ดีหมดนะครับขอให้เรามีความศรัทธาเห็นไหมครับดูขอบตัด ขอบตัดยังไม่มีการเหี่ยวอ้อมีการเหี่ยวแต่ยังไม่มีการปริแยกนะครับ ถ้าจะมีการปริแยกต้องโน่นแหละครับ แปดสิบปีถึงร้อยปีขึ้นไปครับผมจะมีการปริแยกนะครับขอบตัด นี่ครับขอบตัดก็ยังดูเหี่ยวอยู่นะครับยังไม่ยังไม่ปริแยก เพราะว่าต้องผ่านการเวลามา โอ้โหเกือบเกือบร้อยปีนะครับถึงจะมีการปริแยก เห็นไหมครับด้านหลัง ก็จะเหมือนด้านหน้าเลยครับมวลสารด้านหลังก็จะไม่แตกต่างกันเลยกับด้านหน้า มวลสารนี้เต็ม เต็มแน่นเลยครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเม็ดดำส่วนมากจะเป็นเม็ดดำกับเม็ดขาวนะครับ เป็นมวลสารเก่านะครับถ้าส่องกล้องกำลัง เอ็กซ์ สูงจะเห็นได้ชัดนะครับพี่บินเพื่อน ภาพนี้ดูสวยงามเป็นธรรมชาติดูนุ่มตา มันจะมีความนุ่มนะครับผมถ้าส่องดูตาเปล่าเนี่ยส่องผ่านมือถือไม่เท่าไหร่นะครับต้องส่องตาเปล่า จะมีความนุ่มนวลตานะครับ มีการเหี่ยวของ คราบ นี่ครับคราบน้ำว่านหรือว่าคราบมวลสารนะครับมันจะเป็นยังไงล่ะอธิบายยาก ส่วนตัวผมผมจะมองด้าน ธรรมชาติก่อนนะครับพี่น้องครับธรรมชาติต้องมาก่อนนะครับผม อันดับแรกคือพิมพ์ทรงครับ อันดับสองคือธรรมชาตินะครับไม่ใช่ธรรมชาติต้องมาก่อน แต่พิมพ์ทรงนี้ ก็ยกให้อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งพิมพ์ทรงอันดับสองคือธรรมชาติ อันดับสามก็คือมวลสารนะครับผมมวลสารต้องมี นะครับมีมวลสารเก่าๆนะครับของสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับมาผสมด้วย ดูขอบตัดเห็นไหมครับ กำลังจะมีการปริแยกนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ จะเกิดการยุบนะครับผมการยุบการเหี่ยวของ มวลสารนะครับเพราะว่าเกิด การเวลามาห้าถ้าเป็นพระสิบ สองพันร้อยสิบห้า ต้องรออีกหน่อยครับรออีกไม่เกิน สามสิบสี่สิบ ปี ผมว่าน่าจะมีการยุบตัวมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่า ขึ้นอยู่กับกายภาพของพระนะครับผม สภาพอากาศด้วยนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เม็ดมวลสารเต็มเลย เม็ดขาวเม็ดขุ่นเม็ด ดำเม็ดแดงก็มีเป็นบางจุดนะครับแต่มีน้อยนะครับพี่บินเพื่อน นี่ครับตายางก็จะ ซีดๆจางๆแบบนี้นะครับพี่บินเพื่อนตายางก็จะซีดๆจางๆแบบนี้ มีทั้งสีน้ำเงินก็มีนะครับสีแดงสีน้ำเงินครับที่เห็นมาส่วนมากครับจะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน สีอื่นไม่ค่อยเจอนะครับพี่บินเพื่อนนี่ครับ ถ้าจะเป็นวัดบางขุนพรหมยุคต้นเนี่ยโอ้โห มีหลายสีนะครับบางขุนพรหมยุคต้นมีหลายสี แต่วัดระฆังร้อยปีนี้ หลังตายางผมส่วนมากจะเจอสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับพี่น้องนี่ครับตายางก็จะเป็นซีดๆแบบนี้ นะครับลองประเมินดูนะครับถ้าพระสองพันห้าร้อยสิบห้านี้ ตายางน่าจะอยู่ประมาณนี้หรือเปล่านะครับพี่บินเพื่อนครับ ผมก็ว่าเก่านะครับอ่าเก่านะครับพี่บินเพื่อน เพราะว่าอยู่ในกล่องก็ไม่เขียนบอกนะครับว่าสร้างปีไหนนะครับพี่น้องครับแต่ผมสันนิษฐานว่าพระดูเนื้อหามวลสารแล้วพระน่าจะอยู่ประมาณ อย่างน้อยสี่สิบกว่าปีขึ้นนะครับผมอย่างน้อยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบกว่าปีขึ้นนะครับนี่ครับ ดูความเก่านะครับผมความเป็นธรรมชาติ การเหี่ยวการยุบอ่ามันยังไม่ยุบการเหี่ยวนะครับผมการเหี่ยวของมวลสารนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเกิดทับซ้อนกันนะครับ ตรงไหนที่เป็นจุดลึกๆหน่อยก็ ที่เราสัมผัสไม่ถึงนะครับก็จะมีการงอกของน้ำว่านนะครับของมวลสารขึ้นประปรายกัน เต็มไปหมดนะครับพี่น้อง นะครับสวยงามมาก โอ้โหสภาพพระนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับพี่บินเพื่อน เพราะว่าพระยังไม่ผ่านการใช้นะครับ ผมเก็บมายังไม่ผ่านการใช้ มาดูเม็ดไข่ปลา เขาเรียกกันเม็ดเม็ดไข่ปลา <laughs> มันก็เหมือนไข่ปลาจริงนะครับพี่บินเพื่อนครับนี่ครับ ที่ว่าเม็ดไข่ปลากัน นี่ครับเป็นจุด มนๆอย่างนี้แหละกลมๆอย่างนี้แหละ นะครับเนี่ย ฐานชั้นหนึ่ง ก็จะประมาณนี้เหมือนกับวัดระฆังยุคต้นนะครับ ฐานชั้นสอง ก็จะประมาณนี้ฐานชั้นสาม ก็จะอยู่ประมาณนี้ สวยนะครับถ้าผ่านเวลามาอีกสัก ผ่านเวลาไปอีกสัก ห้าสิบปีผมว่าโอ้โห หายากครับผมล้ำค่านะครับถ้าผ่านเวลาไปอีกสักสี่สิบห้าสิบปีนี่พระ พระเป็นร้อยนะครับผมอายุเป็นร้อยปีนะครับผมถ้าพระร้อยปีขึ้นนี่ผมว่า ไม่ต้องไปวิ่งหานะครับยุคต้นนะครับท่านใดที่หายุคต้นยากก็ แนะนำให้หารุ่นนี้นะครับผมหนึ่งร้อยปีมวลสารเก่านี่ครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องมาก ซูมมาดูใกล้ๆก่อน นี่ครับดูเนื้อหามวลสาร พิมพ์ทรง สวยงามนะครับพิมพ์ทรงเกศไม่คด อันนี้จริงผมไม่ชอบเกศคดครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบเกศตรงๆดูสวยงามดู น่าศรัทธานะครับผมเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติ พิมพ์ทรงก็สวยงามหลังตายางสีแดง นะครับท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับพี่น้องครับผมก็เก็บนะครับ นี่ครับองค์นี้ผมเก็บ ผมผมมีองค์เดียวนะครับกล่องสีเหลืองนี้มีองค์เดียว นะครับนี่ครับกล่องสีเหลืองผมมีองค์เดียว กล่องก็จะแบบนี้แหละ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็มีตาประทับวัดระฆัง โคสิตารามแล้วก็มีด้านล่างก็เขียนว่าธรรมะสู่ดวงใจ นะครับพี่บินเพื่อน แต่ดูเนื้อหามวลสารพระแล้ว ไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีขึ้นนะครับ สี่สิบเผลอๆห้าสิบนะครับผมเผลอๆห้าสิบปีนะครับพี่น้อง นะครับ กล่องเก็บไว้นานนะครับเพราะว่าพระเก็บไว้ในตู้นะครับผมเก็บไว้อย่างดีในตู้นะครับพี่น้องครับในตู้เก็บพระนะครับ ไม่ได้ออกมานะครับผมไม่ได้ออกมาโดนความชื้นโดนโดนสภาพอากาศพระก็เลยดูดูใหม่นะครับผมใหม่เฉพาะกล่องนะครับพี่น้องครับนี่ครับ สมเด็จวัดระฆัง หนึ่งร้อยปีหลังตายางสีแดงวัดระฆังโคสิตารามนะครับพี่น้องครับ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะครับพี่บินเพื่อนเอาละครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผมมาลงให้พี่บินเพื่อนรับชมกัน เพื่อ ได้เผยแผ่บารมีองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับผมขอให้เรามีความเชื่อและศรัทธาในองค์ท่านนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ดีหมดขอให้ปลูกเสกเถอะครับขอให้ผ่านพิธีปลูกเสกหรือว่าอธิษฐานจิตจากทางวัดไม่เฉพาะ สมเด็จท่านหรอกครับไม่สมมติว่าไม่ทัน สมเด็จพุทธจารย์โตปลูกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์หมดแล้วครับ นะครับผมขอให้ผ่านพิธีปลูกเสกจากวัดจริงๆนะครับผมวัดระฆัง ที่สำคัญคือ พระที่มีกำลังจิตอธิษฐานจิตปลูกเสก เหมือนกับพระดังๆ ในยุคก่อนนะครับผม เหมือนกับพระดังๆในยุคก่อนผมเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเพราะว่าท่านได้อัญเชิญเทพเทวาครับมาร่วมปลูกเสกด้วยมาร่วมพิธี พลีมวลสารหรือว่ามาร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลูกเสกด้วย ขลังแน่นอน มีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับขอให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหายุคต้นนะครับผม หายุคกลางยุคปลายนี่ก็สุดยอดแล้วครับผม นะครับ อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางใกล้ๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง ค้าขายก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ เจริญในทางโลกและทางธรรมนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ